มีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่น่าตื่นเต้นสิเว้าสู่ทุกคนฟังมื้อนี้ แต่ก่อนอื่นขอกล่าวแสดงความยินดีให้กับคุณยายน้องอองลีนะครับ เรื่องที่สิเอามาเว้าต่อไปนี้บ่ได้ว่าสิเอามาอวดหรือว่ามาโชว์ผู้ใดเลยเด้อจ้ะแต่อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งมุมน้อยๆของยายสมลักเว้าแล้วเฮาก็ออกเดินทางตรงไปยังที่มาของการเซอร์ไพรส์ของเฮามื้อนี้กันเลย โดยมีพี่ชายของยายสมลักรับหน้าที่เป็นโซเฟอร์ขับตรงดิ่งเข้ามาในหมู่บ้านบ่ทันโดนก็ฮอดจุดหมายยายสมลักก็ย่างเข้าไปพร้อมสิ่งสำคัญที่อยู่ในกระเป๋า แต่ว่าสิเป็นอีหยังทุกคนต้องถาเบิ่งพอย่างเข้ามาฮอดแล้วฟ้าก็ครึ้มเข้าครึ้มเข้าเสียงฝนเสียงฟ้าก็เริ่มคำรามอ้าวฝนตกแล้วสักพักแต่ดีที่ยายสมลักมาฮอดหมองก่อนซึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์ของมื้อนี้ก็คือยายสมลักได้ทำการซื้อที่ดินแปลงใหม่จากที่คุณยายเล่าเคยเว้าไว้ว่าสิขายแต่ก็บ่ได้ขายจักเทื่อจนล่วงเลยมาเป็นหลายปี
คือ
คุณยายก็เลยตัดสินใจส่งต่อทรัพย์สินแปลงนี้ให้กับยายสมลักเป็นทางการแล้วเฮาก็เลยนั่งเฮ็ดสัญญาทุกอย่างราบรื่นและเป็นกันเองไปเบิดก่อนหน้านี้ยายสมลักเองก็นั่งถามสารทุกข์สุขดิบกับคุณยาย เพราะว่าคุณยายท่านนี้เราเป็นพี่สาวแท้ๆของพ่อยายสมลักแม้ว่ามีอาการหลงๆลืมๆแน่แต่ถ้าบอกชื่อก็จำได้ หลังจากเฮ็ดสัญญาเสร็จ ยายสมลักก็ทำการลงชื่อซื้อขายอย่างผูกขาด พร้อมกับมีลูกสาวคนเล็กเป็นพยาน และจะเป็นเจ้าของที่ดินหลังจากนี้ต่อไป พอฮอดคิวคุณยายเซ็นก็พากันนั่งลุ้นว่าซั่นแต่ว่าคุณยายเราก็พยายามเอาจนได้ มาถึงช่วงสำคัญ ยายสมลักก็บ่รีรอหยิบแบงค์พันจำนวนสามร้อยใบยื่นให้กับคุณยาย คุณยายเราก็ยกใส่หัวพร้อมกับอวยพรชุดใหญ่และก็โดนเติบอยู่เด้
หัว
พอคุณยายเฮ็ดเสร็จ ยายสมลักก็ลืมข้าวว่าของต้องยกใส่หัวคือกัน ก็เลยได้มาเฮ็ดตอนหลัง ฝนฟ้าจากก่อนหน้านี้ที่ตกเบาๆ เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พายุก็เข้าบาดเนี่ย แต่ว่าก็บ่ได้เป็นอุปสรรคในการนับเงิน นี่ล่ะก็คือความสำเร็จอีกขั้นของยายสมลักที่อยากจะแบ่งปันให้พี่น้องได้ฟังเพื่อว่าสิเป็นกำลังใจให้ทุกคน อย่าได้หยุดพยายาม กว่ายายสมลักสิย่างเข้ามามีชีวิตที่มั่นคงคือมื้อนี้ก็ผ่านมาหลายเหตุการณ์ซึ่งก็บ่ได้ต่างอิหยังกับทุกคนที่อยากจะมีชีวิตแบบนี้คือกัน
คัก
และถ้าบ่มี เอฟ ซี ทุกคน ยายสมลักก็บ่มีมื้อนี้คือกัน ความฝันมันบ่มีอายุ อยู่ที่ว่าเฮาอยากเฮ็ดหรือบ่อยากเฮ็ดเท่านั้นบ่มีเหตุผลใดหลายไปกว่านั้น หลังจากนี้ ยายสมลักก็ย่างโตเบากลับบ้าน ไปหาซ้อมเต้นหาเงินคือเก่าหั่นละจ้า